ไอ้น้ำมนต์ไอ้น้ำมนต์หลวงตาทำเฉลียว8แฉกมาให้ลงคาถาอิติปิโสมาด้วย น้ำมนต์เหรอพี่การ
ไหนพี่ดูสิ สวยเนาะ หลวงตาทำเองเหรอ
ใช่ลงคาถาอิติปิโส8ทิศมาด้วยบอกว่าจะได้ป้องกันสิ่งอัปมงคลโรคภัยศัตรูพืชศัตรูคนทั้งหมดไม่ให้มาแผ่วพานข้าวของเรา
สาธุ แป้งหยิบก้านกล้วยที่พี่ทอนไว้มาให้พี่สัก2 อันนะแล้วก็เชือกมาด้วย มา
พี่การเดี๋ยวแป้งช่วย
มองกับวะ
ได้แล้ว
ช่วยพี่ปักหน่อย
ได้จ้ะ สวยจัง อ่ะพี่การแล้วไม่ชวนพี่น้ำอบเข้ามาทำด้วยกันล่ะ
เขาไม่มาเขาบอกว่า เขายังไม่หายดีไม่อยากมาเจอแดดร้อนๆ
เดี๋ยวเขาก็คงมาพร้อมคนอื่นๆแหละ
เขาจะมาหรือไม่มามันก็เรื่องของเขา
พี่การไม่พอใจเหรอ
เปล่า
แต่ พี่หน้าบึ้งอะ
นี่แป้งลำ ความรักของพี่กับน้ำอบมันก็เป็นแบบนี้แหละ พี่อยากจะไปทำอะไรพี่ก็ไปทำน้ำอบอยากพักผ่อนอยู่บ้านเขาก็พักผ่อนไป แต่จะมาบังคับให้พี่ไปอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ แต่มันน่ารำคาญ ที่แป้งจะมาคอยจับผิดพี่ ว่าพี่ควรจะทำงั้นทำงี้คอยจับผิดน้ำอบว่าทำไมน้ำอบไม่ทำงั้นไม่ทำงี้ เรื่องของพี่กับน้ำอบไม่ใช่เรื่องของแป้ง แป้งอย่ามากำกับกำหนด ว่าพี่กับน้ำอบควรจะตัวติดกันโอ๋กันหวานกันให้สมใจแป้ง แป้งมีภาพคู่รักในฝันของแป้งยังไง แป้งก็ไปทำกับคู่รักของแป้งเองแล้วกัน
มาแล้วครับ กิ่งสแก จะได้แทนหูแทนตาแก่ที่คอยดูแลขวัญแม่โพศพของเรา นี่พี่แป้งเมื่อกี้ฉันเจอแมงทับด้วย ว่างๆเราไปหากันนะ เออชิ
นะพี่ไปพักให้
วันนี้วันดีแม่โพศพแม่โพสีแม่จันเทพีแม่ศรีสุดาเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยวลูกผัวก็จะมา พางก็กวักน้ำอาบน้ำยอดข้าวเอากรรไกรตัดแต่งเหมือนแต่งผมให้สมสวย เอาผ้ามานุ่งเอาสบายมาห่ม หวีผมก็บรรจงแต่งกระแจะน้ำมันลูบไร้กายา แล้วชมว่าสวยแล้วงามแล้วดูสิดูสิให้ส่องกระจกแม่โพศพแม่โพสีแม่จงอยู่ดีกินดีบัดนี้ต้องขอลาขอให้ได้ลวงละหม้อกอละมัดมัดละเกวียนนะแม่นะ สาธุ
พระพรหมขีดไว้ไปตามเส้นทางขอพรหมช่วยเปิดทาง